ตรงนี้ใน ออกจากที่พักนะฮะ บ้านหลวงก็จะ หลังๆ ที่แสนซันหัวหินนะฮะ มา มาเส้นเพชรเกษมมา อืมวิวดีครับเนี่ย เอาค่ายนเรศวร
ตรงมีร้านกาแฟที่เอ่ออุบลรัตน์อะแวะเข้ามาถ่ายรูป
ไหนอ่ะ
ร้านนี้มั้ง
น่าจะอันนี้แหละมั้ง
อ่า ชื่อร้านคาริบูใช่ไหม
เนาะ
รู้ไหมว่าคำว่าคาริบูคือชื่อรุ่นของเครื่องของเครื่องบินนะ
อืม
นะเครื่องบินไม่แก้ที่แบบเขาฝึกโดดร่มอ่ะ
อืม
เครื่องคาเครื่องคาริบู นเรศวร อ่านเรศวร อ๋อ ค่ายนเรศวร อันนี้ค่ายนเรศวรนะฮะนเรศวรแคมป์
ลูกของฝึกพลร่มเปล่าแก้ว
ใช่ครับเป็นเป็นพลร่มตำรวจฮะ
อ๋อพลร่มตำรวจก็บอกว่าเป็นที่แรกที่ส่ง
ถูกต้องครับโดย ซี ไอ เอ มาเป็นคนฝึกให้แรกๆเลยฮะ เป็น
แล้วก็ ตำรวจพวกนี้ใส่หมวกสีแดงด้วย
อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่ใส่หมวกอ่าจะบอกก่อนว่าค่ายนเรศวรเนี่ยฝึก
สีดำ
ฝึกตชดฝึกตำรวจพลร่มแล้วตำรวจพลร่มเนี่ยจะใส่ชุดเป็นชุดไทเกอร์ชุดเป็นลายเป็นลายพรางแบบ
เออรชดแล้ว ใช่แล้วก็จะใส่หมวกสี
ก็นี่ไงแม่อย่างเอ่อตราของไอ้ตชดเห็นไหมจะเป็นแบบเป็นตาช้างเห็นไหมแม่ต้องแม่เห็นเสาดีไหม
เออ
เป็นพระนเรศวรอ่ะ
อ๋อมันจะตาพระนเรศวรนะ
เห็นไหมฮะ ตราของตชดอ่ะ อ่า เมื่อก่อนแกก็ไม่รู้เราแต่เห็นแบบเพื่อนที่เป็นตอืม
แล้วไอ้เครื่องหมายที่ติดอยู่ตรงไหนก็เป็นตาพระนเรศวร
ก็ตรงอาร์มอะแม่
ตรงอาร์มใช่ไหม
ถ้าเป็นตชดนะฮะ
เออ
ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยอาร์มเขาจะเป็นตาพระพระนเรศวรอย่างไม่แกะ ทรงช้างนะฮะ
อ๋อ อ๋อที่ที่หน้าค่ายนะ
ครับเพราะว่าคือสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยฝึกพวกตชดเนี่ย ฝึกที่นี่หมดไง คือฝึกหลักหลักสูตรทหารเลยไง
เขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยใช่
แม่เห็นเครื่องบินลำนี้ไหมฮะเนี่ย
โอ้สวย
อันเนี้ยชื่อมันเป็นชื่อรุ่นคาคาริบลู เป็นที่เอาไว้ฝึกโดดร่มอะฮะ
อ๋อเหรอ
ส่งกำลังส่ง ที่ตำรวจพลร่มพลตำรวจพลร่มฝึกอะ
อ๋อเครื่องบินแบบนี้นะ
ส่งกำลังทางอากาศอะ ฮะเมื่อเมื่อวานก็เห็นนะบินนะเอเป็นใบพัดอะ ก็ถึงตั้งชื่อนั่นไงไอ้คาเฟ่คาริบูใช่ไหมฮะที่ในค่ายฮะคาริบู เคนาย
ไงนายนี่คืออะไร
เอส เมื่อตอนนี้มันก็ไปกันหมดนะแม่เพราะว่าเออ
พรุ่งนี้เย็น
ไปขับรถขึ้นไปชะอำนะครับเนี่ย
แม่ได้ยินไหม
ไม่พูดว่าอะไรแม่ไม่ได้ยิน
พี่พี่ต้อมก็ถามว่าพรุ่งนี้เย็นอยากกินอะไรครับ
อ๋อมื้อเย็นน่ะเหรอ
ใช่
แต่แม่ถามพ่อ
แล้วข้าวต้มไหมแม่
พ่อก็ใส่ ครบเครื่องเลยมั้ย
อ๋อ อ๋อนึกออกแล้วแม่ เออครับตรงนี้ตึกเยอะเลยอ่ะ ออนไลน์ มีทีวี ใช่ไหม อืม สมัย วัดสวยนะ อ่า แม่แม่ดูมันล้างๆนะแม่ตึกอะฮะ
เอออันนี้ก็คอนโดทำสร้างขายอ่ะ
อ่า อ่า
พักนั้นก็โหดังมากเลย โอ้แต่
แม่แม่นี่ก็นี่ก็เดาเองนะแม่นี่เดาเดาเองล้วนๆนะแม่อาจจะไม่จริงนะแม่มันมันเหมือนพวกแบบเหมือนมันเหมือนพวกทุนเหมือนมันมันเหมือนพวกทุนจีนนะแม่
รวมเลย นั่นน่ะสิ
ในเมืองจีนที่แบบสร้างแล้วล้างอะ
ดูที่เห็นตั้งแต่แค่ อยากไปเห็น
เออ ต้นตาล โอ้สวย โอ้ภูเขาเห็นเห็นภูเขาแล้วอ่ะ ไม่รู้ใช่ลูกนี้ป่ะครับแม่ก็จำไม่ได้หรอก
ไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่นะ
อ่า
เอ๊ะแต่ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เพราะว่าที่เราไกล
อ่าไกลอยู่ใช่ไหมอ่า แต่ไม่รู้นะไอ้เรื่องตำนานพันธุรัตน์ เราเรียนมา
นี่แผนที่เที่ยวนี่แค่ถ่ายจากไหนจากล็อบบี้ป่ะหรือในห้องมี
อ๋อ เฮ้ยถึงถึงไวจัง เดี๋ยวก็หลุด อ่า อุทยานอาหารชะอำนะ